ครับเรียน ท่านป.อาวุโส ท่าน สัมภาษณ์ศรีหงษ์ ว่าที่ท่านนายอำเภอ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะกัวป่า ท่านสมชายสง่าภาคภูมิ ท่าน นายกไมตรีศรีราชเรา ท่านผอ.สถานศึกษาท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อกี้ท่านนายกซึ่งเป็นเจ้าภาพท่านก็มากล่าว ก็เห็นพูดไปตั้งนานชื่อผมก็ไม่ออกไม่สักที นึกอยู่ในใจมึงเถอะว่าซั่น อันโครงการกูจะบลงให้มึงนะพี่นานี่ซะเด้ บ้าแต่ก็มีไหวพริบอยู่ สุดท้ายก็ยังโอเค ยังมีชื่อผมออกไม่ก็เอาก็เหมือนเดิมที่ขอมาก็จะให้เหมือนเดิม ครับ ก็วันนี้ ก็ มาร่วมงาน ก็คงจะมีความรู้สึก สองอย่าง สำหรับท่านปลัดภรัณยู ท่านทำงานอยู่หนองสองห้อง14 ปี ผมเป็นสจ.20 ปี ก็คงมีโอกาสได้ประสานงานร่วมกันตั้งแต่ท่านมาอยู่10 กว่าปี ก็ มองและมีโอกาสได้รู้จักท่าน ก็ชื่นชมนะครับชื่นชม สังเกตง่ายๆครับ ส่วนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสองห้อง มี12ที่ เราจะดูว่าผู้บริหาร คือฝ่ายทางนายก และข้าราชการ หัวหน้าของข้าราชการก็คือท่านปลัด เราจะดูว่าตำบลไหน เป็นยังไงดูไม่ยากครับ ดู ฟังเสียงจากชาวบ้านในพื้นที่ในตำบล ชาวบ้านจะมาบ่นให้เราฟัง ถ้าปลัดกับทางผู้บริหารไม่เข้ากันเดี๋ยวเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราก็รู้ละวิเคราะห์ได้แล้วว่า ปลัด ฝ่ายบริหารกับทางราชการนี่ไม่ถูกกันแน่นอน จะมีเสียงเข้าหูอยู่เรื่อย ก็ต้องขอชื่นชม ในตำบลตะกัวป่าไม่ได้ยินเลยว่า ท่านปลัดข้าราชการไม่ถูกกับฝ่ายบริหาร นั่นก็แสดงว่าฝ่ายบริหารท่านนายกก็เป็นคนดี ท่านปลัดก็เป็นคนดี ลูกน้องแต่ละคนก็พูดถึงท่านในแง่ดีตลอดนะครับก็ขอชื่นชมขอชื่นชม แต่ก็แปลกใจครับถ้าถามว่า อำเภอหนองสองห้องกับเมืองพลไม่ไกล เดี๋ยวนี้ก็ถนนก็ไปเมืองพลก็เป็นสี่เลนซะส่วนใหญ่ ขับรถกลับเมืองพลนี่ ผมว่า เหมือนอยู่เมืองพล เพราะมันใกล้นะครับไม่เหมือนแต่ก่อนถนนเป็นลูกรัง เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมาก ผมเป็นคนขับรถที่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เคยจับเวลาจากหนองสองห้องไปเมืองพล5 นาที
โอ้
ผมใช้เวลาแค่5 นาทีคิดดู
มากไป
สะดวกขนาดไหนครับผมเป็นคนขายาวไม่ใช่เลยหรอก เวลาอยู่บนหลัง นั่นมาผมเหยียบเวลาผมเหยียบขามันยาวเนาะมันก็เลยคันเร่งมิดไปหน่อย ครับ ก็ไม่น่าจะเป็นเหตุผล ว่าจะต้องไปอยู่กับครอบครัว ผมสืบมาแล้วว่าเหตุผลลึกๆเนี่ย แกท่านปลัดเอามาอ้างเฉยๆหรอกว่าอยากไปอยู่ใกล้ แต่ที่รู้ๆเนี่ย มันเป็นคำสั่งจากผบ.ทบ.ที่บ้าน กับแม่เฒ่า เป็นอย่างก็ว่าอย่างนั้นเหตุเกิดจากท่านนายกคนเดียว
อืม
เพราะว่าตอนหลังมาในช่วง1 ปีเกือบปีเนี่ยได้ข่าวว่าท่านนายกติดเชื้ออีโบลา
อ่า
พอติดเชื้ออีโบลาปั๊บใช่ไหมล่ะลูกน้องหลายคนสังเกตไหมช่างโอ ก็รีบทิ้งนะกลัวเชื้ออีโบลา ท่านปลัดทาง แม่ยายกับ เมียของท่านปลัดคุณนายท่านปลัดก็ได้ยินข่าวเหมือนกัน เดี๋ยวติดเชื้ออีโบลาเหมือนท่านนายกอีกชิบหายต้องมีคำสั่งด่วนให้ไปอยู่ใกล้ชิดต้องไปอยู่ใกล้ชิด <laughs> ว่างหันนั่งข่างกันก็นายกว่าหาเชื้ออีโบลาเนาะ ดีอยู่ได้ล่ะว่าสั่นว่านายกว่า <laughs> เอ้านั่นคือความสามารถส่วนบุคคลเนาะผมก็เห็นว่าอะไรคือท่านนายกล่ะเราเก่งเรามีเสน่ห์ยังว่านั่นแหละ ก็อันนี้พูดกันไปนะครับเพื่อความสนุกสนานยาวไปเลี้ยงเป็นเล่าได้ล่ะ แต่ถ่ายดีกับยาวเลียนแบบท่านนายกถอมันบ่นเด้อ <laughs> ครับผมครับวันนี้ก็ รู้สึก เสียใจ และอีกส่วนหนึ่งก็ดีใจด้วยนะครับท่านจะได้เข้าไปอยู่ใกล้ครอบครัวนะครับใกล้ครอบครัว เมื่อกี้ท่านปลัดก็ลูกสาวมาด้วยเนาะ ท่านปลัดพูดออกมาคำหนึ่งว่า9 ปี แต่งงานมา9 ปีได้ลูกคนเดียว แสดงว่าแต่ก่อนนี้ไม่ได้ไปอยู่บ้านเลยใช่ไหมนานๆกลับทีเลย แสดงมันเลยได้ลูกคนเดียวตามธรรมดาอย่างน้อยต้อง3แล้วด้วยเนาะวันนี้เนาะ9 ปีไหม ก็ให้ท่าน ไปอยู่กับครอบครัวและก็ให้ท่าน มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงาน ปลัดอบต.ต่อไปก็ขอให้เป็นปลัดเทศบาลนะแม่นบ่สั่นต่อไปมันสิเป็นเทศบาลเหมือนเดิมอบต.ว่ามีเด้อบัด นะครับก็เจริญก้าวหน้าในที่การงาน ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ครับก็ นอกจากจะอวยพรให้ ท่านมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้ว ครับก็ขอให้แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กลับเสร็จงานแล้วก็กลับบ้านด้วยความปลอดภัยไม่มีอะไรให้ท่านปลัดนอกจากซองผ้าป่าครับ โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยๆครับพี่น้อง ครับสวยๆนะครับพี่น้องนะครับ โอ้นะครับ นึกว่าตั้งแต่เพิ่นลืออยู่ซื้อมันเป็นอีหลีติพ่อ
ครับท่านปลัดครับอยู่ต่อครับท่านปลัดครับ <laughs> เรียนเชิญท่านปลัดครับ
ครับ
ต่อไปลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลตะกั่วป่าทุกคน
ทุกท่าน
ทุกคนทุกท่านบนเวทีนะครับ
นะครับ
ครับขอเรียนเชิญนะครับภรรยานะครับท่าน